นี่เอางวด
เพิ่นบอกว่าพวกทายกับไปทายกับไปทายเนาะจักสิให้ผมทายอย่างไรเอาสายหลังงัว
แม่ลูกนี่47
แม่ลูกแล้วตัวพุ่นบ่
เออ
ตัวพุ่นเนาะ47เดี๋ยวพยายามทายบ่ให้มันขี้ต้มนำเนี่ย ลบขี้ต้มตัวนี้ ขี้ต้มกับทายบ่ได้พี่น้องเอ้ยลำบากแย่งตัวนี้47,000นะพ่อเนาะ
ขายบ่ต้อง
ส่งจากโลนี่100โลเลยบ่47,000เด้อ โอ้ยลูกไส้เรางามเนาะ งามเนาะ แล้วแม่นี่หลายปานใด
แม่นี่ก็25
25,000บ่ ห่วยพอเอาอยู่พี่น้องเด้อ25,000เงาบรรตูรถไฟพี่น้องครับ25,000ครับ แม่ลูกเท่าไหร่ก็20,000
47
47โอ้ยยังจำได้อยู่เนาะขอแน่คอยพยายามเทียงให้เจ้าลงทางเจ้าก็ยังจำได้อยู่เนาะ47,000กับ25,000เนาะ
อืม
เออเอาพี่น้องเด้อ งัวทีมงานเฮานี่แหละครับ บ่หลับบ่นอนจักเทื่อ เมื่อวานผมยังได้พบกับมื้อนี้ผมหยุดพนอกก็มาน้ำฮอดละเอียดน่ะ ทายเมื่อกี้ทายทั้งตลาดควายหน่อยนึงน้องเมื่อกี้ เอา พี่น้องมักตัวใดโทรมาถามรายละเอียดของ ความสูงนี่ประมาณมัน150ได้น้องสองตัวเลย
โอ้ยมันสิ 106พุ่นแม่ใหญ่นี่
ถึงบ่ แม่ใหญ่60เนาะ
แต่นี่150
150บวกๆหัวนักโนครับผมโลกธรรมชาติเด้อตัวนี้ เออเอาราคาไปทวนนี่พี่น้อง20,000เท่าไหร่ อ่ะ
25,000
25,000ตอนนั้น30,000
27,000 4 47,000 47,000
27,000 อี เจ้าแสดงว่าเจ้ายังมีอันนี้อยู่เอาใส่เบอร์มาใส่เบอร์มาใส่เบอร์มา0
099
099
323
323
4099
4099ส่งฟรี100 โลที่เหลือจุงเอาเนาะ
เออ
เออเอาพี่น้องครับ ตัวนี้ผมอยู่ใต้ต้นน้ำสานะพี่น้องเจ้าคลิปนี้เนี่ยก็สิเจิดเข้าบ้านเด้อเอาคุณพ่อมาท่านงัวเท่าไรพ่อ
จะได้27ครับ มองห้อง